อย่ามาแตะต้องแฟนฉันนะ
นี่พิงเป็นบ้าไปแล้วหรือเปล่า คุณเอิญเขากำลังตั้งท้องอยู่นะ
นี่นะทำคนอื่นท้องแล้วไม่บอกพี่อย่างนั้นเหรอ
ฮะ
นะทำแบบนี้กับพิงนี่ยังไง
โอ๊ยโอ๊ย พอแล้ว
คุณนัทคะ ฉันว่า เรื่องเอกสาร เราไม่ต้องคุยมันแล้วค่ะ
คุณเอิญครับ คุณเอิญ คุณเอิญครับมันเป็นเรื่องเข้าใจผิดนะครับ
นะ พิงขอโทษนะ
แต่เขากำลังตั้งท้องอยู่นะ พิงทำอะไรลงไปพี่รู้ตัวไหม และอีกอย่างอ่ะเอกสารพวกนี้มันก็สำคัญกับนัทมาก พี่คิดจะทำลายชีวิตนัทหรือไง
พิงขอโทษ พิงจะไม่ทำอีกแล้ว ให้โอกาสพิงอีกครั้งนะ พิงแค่กลัวว่าจะมีใครมาแย่งนัดไปจากพิง พิงไม่ขอโทษเขาให้นะ
ไม่เป็นไร ช่างมันเถอะ เดี๋ยวนัดค่อยไปอธิบายให้คนอื่นทีหลังก็ได้
พิงไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะ นี่นัดไปไหนมาโทรไปทำไมไม่รับ ไปอยู่ที่ไหนกับใคร
พอดีว่ามือถือ ของผมแบตมันหมดน่ะ แล้วก็เพื่อนโป่งเขาชวนผมไปดื่มนิดหน่อย ผมก็เลยไปกับเขา มันเป็นความผิดของผมเองคราวหลังผมจะระวังไม่ให้แบตมือถือหมดอีกนะ
พิงขอโทษนะ พิงไม่ได้หมายความว่าแบบนั้นนะคะ พิงแค่กลัวว่านัทจะไปมีคนอื่น
พิงจำไว้เลยนะ ถ้าพิงยังไม่ไว้ใจนัทแบบนี้สักวันเราสองคนก็ต้องเลิกกันเพราะเรื่องแบบนี้ ครับ ได้ครับ เดี๋ยวผมจะรีบโอนเงินให้นะครับ
นี่นะจะโอนเงินให้ใคร อย่าบอกนะว่านัทแอบมีคนอื่น
อ๋อ
นี่แกกล้าดีไงถึงขอเงินแฟนฉันหน้าด้านไม่รู้จักอาย นัทเขามีแฟนแล้ว เลิกยุ่งกับนัทซะ
นี่
นัท พี่จ่ายค่ารักษาพยาบาลของแม่เองก็ได้ พี่ไม่รบกวนนัทแล้วนะ
พี่ครับพี่ครับเดี๋ยวสิครับพี่
นั่นพี่สาวของนัทเองเหรอ ทำไมนัทถึงไม่บอกพิงล่ะว่าเป็นพี่สาวของนัท
นัทยังไม่ทันได้พูดอะไรพิงก็โวยวายแล้วอ่ะ
พิงขอโทษนะ พิงไม่ได้ตั้งใจจริงๆ พิงจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วนะ
พิงควรใจเย็นให้มากกว่านี้นะไว้ใจนัทบ้างถ้าพิงไม่เลิกทำแบบเนี้ยทุกอย่างมันจะพังเพราะพิงเองนะ
พี่ขอโทษ ไหนมันอยู่ไหนบอกมาเดี๋ยวนี้นะนัทซ่อนมันไว้ที่ไหน นัทซ่อนมันไว้ที่ไหนบอกมาเดี๋ยวนี้นะ
อะไรของพิงเนี่ย นี่นัทซ่อนใคร
นัทอย่ามาโกหกไปหน่อยเลย มันอยู่ในนี้ใช่ไหม ออกมานะ ออกมา ออกมาเดี๋ยวนี้นะ ฉันบอกให้ออกมา กล้าดีไงมาเข้าห้องคนอื่นเขา ออกมา ออกมาสิ
พอได้แล้วพิงค์ หยุดโวยวายแล้วได้ไหม
ออกมา ฉันบอกให้ออกมาไง
พี่ครับ ผมซ่อมท่อให้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ขอบคุณมาก
พิงขอโทษนะ ยกโทษให้พิงนะ
นี่มันกี่ครั้งแล้วพิงค์ นั้นไม่มีงานทำไม่มีเพื่อนคบ พี่น้องพ่อแม่ก็ไม่ต้องการนัดแล้วพี่ยังต้องการอะไรจากนัดอีก
พิงไม่ต้องการให้มันเป็นแบบนี้นะนัท ที่พิงทำไปเพราะพิงรักนัทนะ
รักอย่างนั้นเหรอ ถ้ารักกันก็ต้องเชื่อใจกันไว้ใจกัน แต่นี่อะไรอ่ะ พิงคิดว่าน่าจะไปมีคนอื่นอยู่ตลอดเวลา
นัทพิงรักนัทนะ ครั้งต่อไป พิงจะไม่ทำอีกแล้ว
มันจะไม่มีครั้งต่อไปอีกแล้วนะพิง